บนหัวตารางนะตอนนี้ครับอาร์เซน่อลถือว่าได้รับคำชื่นชมอย่างมากครับก้าวขึ้นมายึดจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นและหนึ่งในคนที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นโดยเฉพาะเกมล่าสุดครับซึ่งเอาชนะคริสตัลพาเลซได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็คงต้องเป็นเขาคนนี้แหละครับเอเบเรชี่ เอเซ่ผมเชื่อว่า The Gunners หลายๆคนพอจะทราบเรื่องครับว่านี่คือเด็กปั้นของทัพปืนใหญ่แต่การเดินทางของเขาเนี่ยมันน่าสนใจมากๆครับก่อนจะกลับมาสู่อ้อมอก ของอาร์เซน่อลอีกครั้งในณปัจจุบันนี้สิ่งที่น่าสนใจคือระหว่างทางตรงนั้นแหละครับเขาทำอย่างไรให้ตัวเองนั้นพัฒนาขึ้นเก่งขึ้นในทุกปีจนกระทั่งได้โอกาสกลับมาสวมเสื้อตาปืนใหญ่ซึ่งเป็นทีมที่เขารักเหลือเกินติดตามไปที่พร้อมๆกันนะครับกับ Footballista Story โดยผมยักษ์เมน แสตนด์ครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
อย่างที่บอกเลยครับว่าเอเซ่นั้นคือ The Gunners ตั้งแต่จำความได้ครับเข้ามาอยู่ใน Academy ของอาร์เซน่อลแต่อายุเจ็ดขวบมีนักเตะขวัญใจก็คือโรนัลดินโญ่ครับแต่ในระหว่างทางของการเติบโตครับหลายครั้งครับที่เราเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้เพราะทุกปีครับมันก็จะมีการตัดเกรดคัดกรองใครที่ไม่ดีพอก็จะโดนถ่ายเทออกไปซึ่งเอเซ่เป็นหนึ่งในนั้นครับเขาต้องก้มหน้ารับสภาพเดินออกจากอาร์เซน่อลตอนอายุสิบสามปีแล้วก็ยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหลือเกินครับร้องไห้ทุกวันเจ็บปวดทรมานก็มีคุณแม่เนี่ยแหละครับที่คอยปลอบประโลมว่าทุกอย่างจะดีขึ้นจนถึงวันหนึ่งครับเอเซ่เริ่มกลับมาสนุกกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้งตอนนั้นเขาอยู่ในชุดเยาวชนของฟูแล่มเนี่ยปรากฏว่ามีอยู่เกมนึงครับฟูแล่มเดินต้องเจอกับอาร์เซน่อลมันเหมือนมาสะกิดแผลเก่าครับพอได้เห็นผู้คนที่คุ้นหน้าคุ้นตาตอนที่อยู่ที่อาร์เซน่อล โค้ชเพื่อนร่วมทีมเอเซ่บอกจากที่เคยเหมือนแบบเออดีขึ้นละเยียวยาดูแลตัวเองได้ละแต่พอมาถึง moment นั้นครับน้ำตาซึมครับแทบจะร้องไห้ออกมาอีกครั้งการถูกปฏิเสธมันเจ็บปวดมาก เอเซ่บอกแบบนั้นครับ ไม่ง่ายเลยครับที่ต้องแบกรับตัวเองในฐานะของนักเตะอาร์เซน่อลแต่ด้วยความเชื่อในพระเจ้าบวกกับครอบครัวที่ยังสนับสนุนผมอยู่มันทำให้ผมนั้นยังมีความมั่นใจและมีความหวังว่าจะสามารถก้าวข้ามในช่วงเวลาเลวร้ายนั้นมาได้หลังจากปาดน้ำตาแบกความผิดหวังเขาก็เดินหน้าต่อครับอย่างที่ทราบนะครับว่าไปเล่นให้กับฟูลแลม แต่ก็ยังมีอีกหลายทีมครับเช่นไปเรดดิ้งมิลวอลสุดท้ายเขาได้รับโอกาสในการเป็นนักเตะอาชีพอย่างจริงจังกับ Queen's Park Rangers ครับในปี สองพันสิบหก ณ เวลานั้นครับมาร์ค เวอร์เบอร์ตันครับผู้จัดการทีมเล่าเหตุผลบอกว่าที่ให้โอกาสเอเซ่เนี่ยเพราะว่าเด็กคนนี้มันฉายแสงนี่เกินครับกล้าเล่นกล้าโชว์ และมักจะมีภาพในจินตนาการในหัวเนี่ยชัดเจนและพร้อมที่จะถ่ายทอดออกมาแม้ว่า ไอ้เรื่องคุณภาพประสิทธิภาพเนี่ยมันยังไม่ได้เต็มร้อยหรอกครับแต่แค่คุณกล้าเล่นในบทบาทหรือว่าทักษะที่ตัวเองถนัดเนี่ยมันก็พอจะสร้างความแตกต่างได้ครับที่สำคัญคือบนเวทีที่เอเซ่เล่นให้กับ Queen's Park เนี่ยอยู่ในแชมเปี้ยนชิพครับก็คือลีกรองความเข้มข้นความกดดันความคาดหวังมันอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับพรีเมียร์ลีกมันเลยทำให้เขาเติบโตและพัฒนาอย่างเป็นธรรมชาติครับไม่ได้ดูแบบถูก ผลักดันเคี่ยวเข็นจนเกินควรคราวนี้ก็ค่อยๆเฉิดฉายขึ้นมาครับกลายเป็น The Back ของ Queen's Park Rangers จนซีซั่นสุดท้ายกับ คิว พี อาร์ นะครับเขายิงไป สิบสี่ ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์และเป็นเหตุผลที่ทำให้ Crystal Palace นั้นคว้าตัวมาร่วมทีมในปี สองพันยี่สิบ ณ เวลานั้นครับสองคนที่เป็น key man สำคัญในการดึงตัวเอเซ่มาอยู่กับ Palace ก็คือรอย ฮอดสันครับผู้จัดการทีม อีกคนก็คือดูกี้ฟรีดแมนครับเป็นผู้อำนวยการสโมสร ทั้งสองคนให้เหตุผลว่าเห็นในสิ่งเดียวกับที่สตาฟโค้ช คิว พี อาร์ เคยบอกไว้ก็คือ character ที่กล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียมีความมั่นใจในตัวเองสูงเพียงแต่ว่าในช่วงที่ยังอยู่ในแชมเปี้ยนชิพหรือเล่นให้กับ Queen's Park เนี่ยมันยังไม่ได้ผ่านการ pasteurize นะมันยังดิบอยู่อ่ะมันยังต้องมาแบบขัดเกลาหรือปรุงรสกันใหม่ให้มันกลมกล่อมมากขึ้นซึ่งณเวลานั้นเอเซ่ก็ยังไม่ได้ทะลุขึ้นมาแบบโอ้โหชัดเจนหรอกครับเพราะถ้าเรานึกภาพตามดาวรุ่งตัวรุกริมเส้นความเร็วหวือหวาจี๊ดจ๊าดวูบวาบเอาเข้าจริงเนี่ยในวงการฟุตบอลอังกฤษมีเยอะแยะมากมายครับแต่การก้าวข้ามนั่นแหละครับเป็นบทพิสูจน์ว่าเขาคือของแท้หรือของเทียม ซึ่งไอ้จุดหนึ่งที่มันจะก้าวข้ามก็คือการตัดสินใจครับว่าคุณจะเล่นอะไรในเพลย์นั้น จะเลี้ยงจะจ่ายจะส่งจะยิงซึ่งตรงนี้แหละครับที่เอเซ่นั้นพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอย่างไรก็ตามครับมันก็มีช่วงเวลาของการแบบกราฟแบบดำดิ่งเช่นกันครับตอนที่อยู่กับพาเลสฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กำลังตั้งลำได้เลยครับกำลังโชว์ฟอร์มปรากฏว่าบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายครับแล้วมันรุนแรงจนพักยาวข้ามฤดูกาลซึ่งพอหายเจ็บกลับมาการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นครับเพราะกุนซืออย่างรอยซันนั้นออกจากสโมสรไปแล้วครับกุนซือคนใหม่เข้ามาก็คือปาทริก วิเอราด้วยระบบวิธีการที่แตกต่างครับมันจึงทำให้เอเซ่เหมือนเป็นคนแปลกหน้าไปเลยครับพักยาวมาด้วยกว่าจะเร่งความฟิตกลับมาเฮดโค้ชเปลี่ยนอีกระบบเปลี่ยนอีกสุดท้ายเขาต้องเล่นในซีซั่นนั้นไปเพียงแค่หกเกมเท่านั้นครับเรียกได้ว่าสถานการณ์เนี่ยเหมือนกับเขาเป็นส่วนเกินไปแล้วอ่ะมีกระแสบางสื่อบางเจ้าบอกว่าเอเซ่กำลังจะถูกขายออกจากพาเลสด้วยซ้ำแต่พอเริ่มต้นซีซั่นใหม่ครับ สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ช่วงต้นฤดูกาลครับผลงานของพาเลสย่ำแย่เหลือเกินครับในยุคของปาทริก เวียร่าไม่ชนะใครติดต่อกัน สิบเอ็ด นัดจนเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งและคนที่เข้ามาแทนก็คือรอยฮอดสันครับกลับมาอีกคำรบหนึ่งซึ่งรอยฮอดสันเนี่ยแหละครับรู้จักเอเซ่เป็นอย่างดีและรู้ว่าจะใช้งานเด็กคนนี้อย่างไรฮอดสันวางบทบาทใหม่ให้กับเขาด้วยการเป็นจอมทัพหมายเลขสิบครับในระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง ให้อิสระในการเล่นมากขึ้น สร้างเกมรุกจากแดนกลางของเขาจึงมีความอันตรายเพิ่มเติมขึ้นไปด้วย บวกกับตัวตนของเขาอะล่ะครับ ทัศนคติอันยอดเยี่ยม กล้าตัดสินใจมั่นใจตัวเอง ไม่เคยยอมแพ้ เขาจึงมีบทบาทสำคัญต่อทีมมากขึ้นมากขึ้น เหมือนเป็นตัวกำหนดทิศทางในการเล่นเกมรุกของพาเลสเลยครับ ซึ่งเอเซ่ก็ยอมรับนะครับว่ารอย ฮอดจ์สันเนี่ยแหละครับ คือหนึ่งในผู้มีพระคุณของเขา เขายอมบอกว่าเพราะว่ารอย ฮอดจ์สันบอกสอนสนับสนุนเลยทำให้ผมนั้นรู้สึกมีอิสระมากขึ้นฮอดจ์สันให้อิสระผมอย่างมาก และให้ผมเล่นฟุตบอลในแบบที่ผมถนัด และผมพยายามจะทำให้มันดีที่สุดเพื่อส่งแรงบวกให้กับทีม และครั้งหนึ่งครับรอย ฮอดจ์สันก็เคยชื่นชมเอเซ่ครับบอกว่านี่คือนักเตะที่สามารถไปได้ไกลเท่าที่ตัวของเขาจะยอมเสียสละเพื่อมัน ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขาครับ ถ้าเขาไม่ท้อถอยไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน ไอ้ความมุ่งมั่นของเขานั่นแหละครับ มันจะพาเขาไปถึงจุดที่เขาคาดหวังเอาไว้ ต่อให้สไตล์การเล่นหรือวิธีการที่เราเห็นในสนามอาจจะดูแบบสบายๆ ชิลๆใช่ไหมครับ เน้นลีลาทักษะแพรวๆ แต่นอกสนามครับ คนที่ใกล้ชิดก็ยืนยันตรงกันครับว่าเอเซ่นั้นวินัยจัดมากๆ รักษาความฟิต ดูแลตัวเอง พัฒนาขึ้นมาอย่างไม่มีขีดจำกัด ที่สำคัญครับ ที่มันเพิ่มเติมมา ซึ่งอาจจะเป็นผลพวงมาจากในเรื่องของทัศนคติครับ ก็คือการมีส่วนร่วมกับทีม ที่ไม่ใช่แค่เกมรุกอย่างเดียว ใช่ครับ ผมกำลังหมายถึงในการมีส่วนร่วมในเกมรับครับ เขาค่อยๆยกระดับตัวเองขึ้นมาด้วยการ วิ่งไล่บอลมากขึ้น เดินแย่งบอล pressing และบางครั้งไอ้บทบาทของเขาตรงนี้เนี่ยมันยิ่งส่งผลให้กับผู้เล่นคนอื่นๆ โดดเด่นขึ้นมาครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับหนึ่งคนที่เข้ามาขัดเกลาเข้ามาต่อเติมให้ ก็คือกุนซือของพาเลสณปัจจุบันนั่นแหละครับ โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ กลาสเนอร์เข้ามาพร้อมกับระบบใหม่ครับ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งบทบาทของเอเซ่ก็คือ double ten นั่นแหละครับ เป็นตัวรุกสองคนที่อยู่ข้างหลังกองหน้าตัวเป้า ซึ่งด้วยบทบาทตรงนี้นะครับ มันเลยทำให้เขาเจอคุณภาพที่ดีที่สุดของตัวเอง สิ่งที่กลาสเนอร์ทำก็คือใส่ใจในตัวเอเซ่ไม่แพ้ตอนที่รอย ฮอดจ์สันยังอยู่ครับ เพราะกลาสเนอร์ประทับใจมากครับไอ้ความเสียสละตัวเองทำงานหนักเพื่อทีม นอกจากจะเป็นผู้เล่นสำคัญที่สามารถสร้างโอกาสคุกคามแนวรับของคู่แข่งได้แล้ว อย่างที่บอกแล้วครับว่าเอเซ่พัฒนาขึ้นมาในเรื่องของการเล่นเกมรับ ไล่บอลทุกจังหวะ ไม่มีอิดออด เป็นคนที่มีสมาธิอย่างมากครับ ในการช่วงชิงโอกาสหรือในจังหวะที่คู่แข่งนั้นผิดพลาด ถ้าเป๋มาเมื่อไหร่เนี่ยโดนเอเซ่ขย่ำแน่ ซึ่งกลาสเนอร์ชอบมากครับ กลาสเนอร์บอกว่าค่อยๆเติมไอ้คุณสมบัติเหล่านี้แหละครับ ไปทีละนิดทีละนิด ไม่ได้แบบเร่งรีบเนี่ยไม่ได้กดดันว่าเฮ้ยต้องเล่นเกมรับให้ดีขึ้นไม่ได้แบบนั้น แต่ค่อยๆผลักดันไปเรื่อยจบเกมอ่ะมาคุยกันลงลึกรายละเอียดตัวเลขสถิติเฮ้ยวิ่งน้อยไปหน่อยนะเฮ้ยไล่บอลน้อยไปหน่อยเฮ้ยเติมหน่อยขยับยืนพื้นที่ให้มันถูกต้องหน่อยจากที่เริ่มต้นเป็นนักเตะพรสวรรค์สูงโชว์ลีลากล้าเล่นกล้าได้กล้าเสียเลี้ยงเดี่ยวแต่มันค่อยๆพัฒนาขึ้นมาแบบทีละขั้นบันไดครับจนเอเซ่ กลายเป็นนักเตะในเกมรุกที่มีทีมเวิร์กสอดประสานกับเพื่อนร่วมทีมช่วยเหลือ support ได้อย่างดีเยี่ยมกลาสเนอร์เคยให้สัมภาษณ์ถึงนักเตะคนนี้บอกว่าพยายามปรับปรุงเขาทีละนิดครับทุกๆนัดเนี่ยเราก็จะมาคุยกันเกมต่อเกมเลยอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้างยืนตำแหน่งการวิ่งการเล่นร่วมกับทีมให้มากขึ้นผมพยายามทำให้เขาเป็นนักเตะที่ไม่ใช่แค่เก่งแค่คนเดียวแต่สามารถทำให้ทีมโดยรวมนั้นดีขึ้นด้วยซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ตัดสินเกมให้กับทีมได้แล้วซึ่งซีซั่นที่ผ่านมามันก็ชัดเจนแล้วครับในวันที่เพื่อนๆตัวเด่นๆอำลาไปทีละคนสองคนซีซั่นที่ผ่านมาเอเซ่กลายเป็นความหวังสูงสุดของคริสตัลพาเลซและมันก็เป็นปีที่แฟนบอลของพาเลซต้องจดจำบนหน้าประวัติศาสตร์เพราะพวกเขาคว้าแชมป์รายการหลักเป็นครั้งแรกนั่นคือแชมป์ เอฟ เอ คัพด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้และคนที่ทำประตูชัยก็คือเอเบเรชีเอเซ่คนนี้แหละครับมันเหมือน approve เรียบร้อยครับได้รับการ ติ๊กถูกว่าผ่านแล้วก้าวข้ามมาแล้วเป็นนักเตะในระดับท็อปได้แล้วเปิดซีซั่นมาพาพาเลสคว่ำลิเวอร์พูลอีกครับได้โล่คอมมูนิตี้ชิลด์มาณเวลานั้นแหละครับ อาร์เซน่อลก็กลับมาทักทายซึ่งก็อย่างที่เอเซ่บอกแล้วครับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากๆครับต่อให้ก่อนหน้านี้เนี่ย จะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่เข้ามาพูดคุยก่อน แต่พอเป็นอาร์เซน่อลเท่านั้นแหละครับ ทุกสิ่งอย่างจบทันทีเพราะนี่คือการตัดสินใจโดยใช้หัวใจครับสิ่งที่ทัพปืนใหญ่คาดหวังจากเขาก็คือความโดดเด่นในการเอาชนะแบบดวลเดี่ยวครับตัวต่อตัวเลยเอเซ่มีสถิติการเลี้ยงบอลสำเร็จสูงถึง สองจุดเก้า ครั้งต่อหนึ่งเกมนอกจากนี้ยังสร้าง key pass ครับการจ่ายสำคัญเนี่ยได้อีก สองจุดหนึ่ง ครั้งต่อเกมเรียกได้ว่าสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างสม่ำเสมอนอกจากนี้ยังมีความหลากหลายครับ น้ำไม่เต็มแก้วครับเปิดรับได้หมดในแนวรุกเล่นได้เกือบทุกตำแหน่งและหลากหลายแท็กติกด้วยเขาจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นความหวังให้กับอาร์เซน่อลได้และสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ไม่ว่าจะเป็นตัวริมเส้นด้านซ้ายเบอร์สิบตรงกลางทำได้หมดครับซึ่งณเวลาตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็พอจะเห็นภาพนะครับช่วงเวลาที่มาร์ตินเอเดการ์ดนั้นมีการบาดเจ็บเอเซ่ก็ปักหลักเป็นเบอร์สิบนี่แหละครับและเป็นเบอร์สิบที่ดูมิติแตกต่างจากเอเดการ์ดด้วยนั่นแหละครับคือสิ่งที่มันจะทำให้ทีมนั้นมีความหลากหลายขึ้น และมิเกล Arteta ก็จะจินตนาการโลดแล่นครับสนุกกับการใช้แท็กติกเพราะว่าคุณภาพนักเตะที่มีอยู่เนี่ยมันพร้อมสับอยู่แล้วครับเรื่องราวมันเหมือนพล็อตหนังภาพยนตร์สักอย่างครับจากเด็กที่เคยผิดหวังถูกคัดชื่อออกเมื่อสิบสี่ปีที่แล้วครับวันนี้เขากลับมาในฐานะของการเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวทั้งร่างกายความสามารถความคิดบางครั้งการอดทนรอคอยในช่วงเวลาที่มันสวยงามแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาแหละครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถใช้เวลาตรงนั้นเนี่ยยังยืนหยัดในความเชื่อของตัวเองได้หรือเปล่าเหมือนที่เอเซ่พิสูจน์ให้เห็นจากวันแรกของการเปิดตัวครับเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าผมคิดถึงการกลับมาที่นี่ตั้งแต่เริ่มเข้าใจเรื่องสโมสรอื่นๆและความหมายของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ผมคิดมาตลอดว่าอาร์เซน่อลคือที่ที่ใช่ นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะทำให้สำเร็จพูดตรงๆผมเหมือนอยู่ในช่วงทดสอบฝีเท้ามาตลอดสี่ปีที่ผ่านมาในฐานะของการเป็นนักเตะของพาเลซที่มาเล่นที่ Emirates Stadium ทุกครั้งที่ผมมาที่อาร์เซน่อลผมจะมองไปที่เก้าอี้ที่ผมเคยนั่งตอนมาเชียร์กับครอบครัวเพื่อนฝูงและผมก็บอกกับตัวเองทุกครั้งว่านี่แหละมันถึงเวลาแล้วนี่คือโอกาสผมจะไม่บอกว่าผมรู้ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดขึ้นหรอกแต่ความรู้สึกมันบอกแบบนั้นจริงๆในฐานะนักเตะผมมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงผมเล่นในแบบของตัวผมเองพัฒนาสิ่งต่างๆอยู่เสมอและในใจผมก็เชื่อว่ามันถูกกำหนดไว้แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นและผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าไม่เกิดขึ้นผมก็ยังคงสบายใจเพราะรู้ว่าผมได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วดังนั้นการที่มันเกิดขึ้นแล้วในตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่ตรงนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมยังมีพลังเหลือเฟืออีกเยอะแยะมากมายที่จะโลดแล่นให้กับอาร์เซน่อลการรอคอยอะไรสักอย่างแล้วมันสมหวังในวันหนึ่งมันพิเศษเสมอครับอย่างเรื่องราวของเอเบเรชี เอเซ่คนนี้ที่สำคัญก็คือสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยมันยอดเยี่ยมด้วยครับขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้เอเซ่ยังคงเติมแต่งช่วยเหลือแก้ไขหรือเป็นตัวเลือกที่ดีให้กับอาร์เซน่อลได้มากน้อยแค่ไหนเพราะก็อย่างที่เขาบอกแล้วครับเขารู้สึกได้ไม่รู้ว่ามันถูกกำหนดไว้หรือเปล่าแต่เขารู้สึกได้ครับว่ามันจะเกิดวันนี้จริงๆและพอมันเกิดขึ้นเขาก็พร้อมไล่ล่าแล้วครับเพื่อความเป็น The Gunners ที่อยู่ในตัวของเขามาตลอดเกือบทั้งชีวิตส่วนจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับอนาคตอย่างเดียวเลยครับเอามาฝากสาวกปืนใหญ่นะฮะผมว่าเอเซ่เริ่มเข้ามาอยู่ในใจของแฟนบอลได้แล้วชนะใจได้เป็นที่พึ่งของทีมได้คิดเห็นอย่างไรบ้างครับกับเรื่องราวตรงนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการติดตาม Footballista Story ทางช่องทาง Main Stand Thailand ของเรานะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ